นี่เป็นต้นโกศล หลวงพ่อขณะนี้กำลังถ่าย YouTube ให้โยมได้ดูลงใน YouTube นะฮะ ของวัดสุวรรณ นี่ก็มาดู ต้นสตรอเบอรี่ นะไร่สตรอเบอรี่ และถึงขณะนี้หลวงพ่อได้นำ มาจาก เขาค้อนะ ก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่มาให้ดูกัน ใครมาวัดสุวรรณมาดู ทุ่งทานตะวันก็ขอเจริญพรนะ นี่ ไร่สตรอเบอรี่นะไร่สตรอเบอรี่นี่เห็นแล้วสตรอเบอรี่ ก็เขาจะได้นำเข้ามาอีกให้เป็นสวน เพื่อได้มาถ่ายรูปกัน ที่ไร่สตรอเบอรี่มีน้ำตกมีหมอกน้ำด้วยโยมเนี่ยหมอกน้ำ ที่กำลังร่วงลงมาขณะนี้นี่หมอกน้ำนะ ลงมาจาก ต้นไม้หลังจากนั้นก็ มีทุ่งทานตะวันนะฮะ ทุ่งทานตะวัน นี่จะเห็นทุ่งทานตะวัน ทุ่งทานตะวันก็มีเป็น พันๆดอกแล้ว โยมมาที่วัดสุวรรณแล้วก็จะได้เห็น ขณะนี้ก็มีหมอกน้ำลงมานะมีหมอก ที่ หมอกน้ำที่ พ่นมันนี้ก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหมดที่น้ำทำน้ำตกน้ำอะไรพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งนั้น นะนี่โยมที่เห็น ได้จัดไว้ เป็นมุมพักผ่อน นะต่างๆ นะ เราจะเห็นว่าข้างในทุ่งทานตะวัน ก็มีเป็นพันๆนะฮะ แต่พวกนี้วันอาทิตย์ใครว่างใครก็มาชมมาดูกัน ก็จึงขอเจริญพร ญาติโยมทุกท่าน ให้ดูเพจจากวัดสุวรรณ นี่สวนธรรมชาติ นอกจากสวนนี้ก็มี สวนพืชสวนครัวด้วยนะพืชสวนครัว มาดูพืชสวนครัว ญาติโยมทั้งหลายได้เขาดูมาวัดสุวรรณ ข้างในก็มี ต้นกล้วย นะมีกล้วยใหญ่ นี่พืชสวนครัวนะ พืชสวนครัว นี่พืชสวนครัว นี่เป็นพืชสวนครัว พริกมะเขือ เราจึงขอเจริญพรนะญาติโยมทุกท่าน